สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ แพรค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูเป็นหมวดแจ็คเก็ต Mountain นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 45 กิโลกรัมค่ะ ราคา 5,500 บาทนะคะจำนวนตัวประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 80-100 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวค่ะอยู่ที่ 55 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานแจ็คเก็ตเมาเทนนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานเดินป่างานปีนเขางานขับลงขับรถนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะคะในนี้นะคะแนะนำเลยใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะอันไหนงานแบรนด์ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนรอลูกค้าเข้ามา
อ่ะ โอเค ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
รอลูกค้าเข้ามา ขออนุญาตหิ้วปีกไว้ก่อนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานเนื้อผ้าดีดีผ้าดีมากลูกค้าค่ะอยากให้ดูผ้าใกล้ๆไม่รู้ว่าลูกค้าดูกี่ท่านแล้วนะคะ
ใช่ น่าจะ 200,000
1ท่านนะคะ
อ๋อ100,000
100,000ท่านนะคะลูกค้าจ๋าเหยียบให้กันนั่งนิดนึงเนาะอย่าเบียดเบียดกันนะ100,000 ท่านนะคะทั้งหมด100,000ท่านนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใส่ขับลงขับรถใส่เดินป่าใส่เดินเขานะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะใส่ได้หมดเลยนะคะลูกค้าจะไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะหน้าหนาวนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ใส่ได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าแถมในนี้ของเรายังเป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีทั้งงานญี่ปุ่นโซนญี่ปุ่นแล้วก็โซนอเมริกานะส่วนเรื่องสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีติดเป็นงานผู้หญิงมาบ้างหรือว่าจะมีงานผู้ชายมาตัวนี้อาจจะเป็นคละมาในกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าคะมาหมดเลยนะคะคะมาในนี้หมดเลยลูกค้ากี่ท่านแล้วจ๋า
200,000หรือยังคะ
ตากล้องจ๋า เริ่มหนักแล้วตอนนี้
โอเคที่นั่งของเราเริ่มไม่พอแล้วนะคะ
เก็บไม่เก็บแบรนด์ไว้เริ่มหนักแล้วตอนนี้
อ๋อ
รออวดลูกค้าแต่ตอนนี้ลูกค้ายังไม่เข้ามาเริ่มหนักแล้วตอนนี้เอาไปดีกว่าลูกค้าจ๋าไว้ให้ลูกค้าดูย้อนหลังก็ได้เนาะตัวนี้ของแจ็คค่ะลูกค้าจ๋าของแจ็คนะคะลูกค้าจ๋า
แจ็คเป็นคาวบอย
เดี๋ยวไม่ใช่
เอาไว้ค่ะ
แจ็คเป็นคาวบอยค่ะแจ็คเป็นเมาเทนนะคะตอนนี้นะแจ็คเป็นเมาเทนนะคะลูกค้า
เอาไว้ค่ะ โอเคแจ็คเป็น Mountain ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าในนี้เขามีรวมๆมาเลยนะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นมี hood ไม่มี hood มีมาคละกันเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสายแคมปิ้งสายเดินป่าเดินเขานะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อตัวนี้ไปเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเติมที่ร้านก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อไปหารกับกลุ่มเพื่อนๆที่เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ที่โชว์ไป3ตัวนะคะมีแจ็คมี The North Face นะคะมีโคลัมเบียนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คราคาได้เลยลูกค้าจ๋าราคาค่อนข้างดีนะราคาค่อนข้างดีสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใครอยู่ว่างๆเช็คราคาให้นิดนึงได้ไหมคะเช็คราคาให้เอาโคลัมเบียก่อนเอาโคลัมเบียก่อน
อ่ะ ปลา อ่ะ
ไม่มีใครมีโทรศัพท์เลย
แต่ว่าแค่ว่าได้ไปแล้วโคลัมเบียกับ North Face ก็คือคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋าถือว่าคุ้มเลยเพราะว่าตัวนี้ของเรานะคะประมาณ180ถึง100
อ่ะ
ตัวนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 5,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าต้นทุนเราอยู่ที่ 55 บาทเป็นประมาณการคร่าวๆไว้ให้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เคยเห็นลูกค้าแบบในเพจไลฟ์สดขายเปิดประมูลนะคะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวละ400ตัวละ600ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้อาจจะขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลูกค้าต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะคะว่ากลุ่มของลูกค้าขายประมาณเท่าไหร่แต่ว่าถ้าที่แนะนำก็ประมาณ400 450ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าได้หลากหลายราคาเนาะสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าพยายามหาลูกค้าหาราคาให้ลูกค้าดูนะคะลูกค้าจะได้ดูคร่าวๆว่าเอ๊ะถ้าไปขายจะขายราคาประมาณเท่าไหร่อันนี้อาจจะไม่ใช่ทรงที่เราเจอนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้คร่าวๆเนาะเป็นงาน
อ่า
The North Face ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้จากเว็บไซต์โดยตรงนะคะนี่ราคาเซลล์แล้วเหลือประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าจ๋าเหลือราคา 5,000 กว่าอันนี้เราดูราคาให้คร่าวๆเราไม่ได้บอกลูกค้าว่ามันจะราคานี้ทุกตัวนะลูกค้าจ๋าแต่อันนี้คือราคาคร่าวๆนะคะ
อ๋อ อ่า ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าบางทีมันอาจจะเป็นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ลูกค้าต้องไปดูอีกทีนึงนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะคุ้มๆยั่วๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากตัวนี้เพราะว่าเนื้อผ้าเขาดีมากลูกค้าจ๋าเป็นผ้าสำหรับโดยเฉพาะเลยอ่ะเป็นผ้าแบบว่าเดินป่าก็ได้ใส่ขับรถก็ได้ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
สายแคมปิ้งนะคะลูกค้าจ๋าห้ามพลาดแบรนด์นี้ก็ราคาดีเหมือนกันลูกค้าจ๋าแบรนด์นี้ก็ราคาดีเหมือนกันสำหรับใครที่เล่นก็จะสามารถเอาไปอัพทำราคาได้นะคะโคลัมเบียก็ใช้ย่อยนะเมื่อกี้เจอโคลัมเบียไปตัวหนึ่งก็ใช้ย่อยนะสำหรับราคาลูกค้าก็สามารถเอาไปทำราคาได้นะคะ
อ่ะ ใช่ย่อยค่ะ หนูได้แล้วตัวนี้หนูได้เดทแล้ว
โอ้ได้
หนูได้เดทแล้ว
ของผู้หญิงก็ใส่เนาะของผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าในนี้ที่เจอไปมีทั้งงานผู้ชายผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ส่วนมากที่เจอก็จะเป็นงานผู้ชายที่คุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะใส่เป็นตัวรวมๆก็ได้ลูกค้าจ๋าเป็นเท่ๆได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าใส่ขับรถกันลมกันฝนได้เลยนะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนเราก็มาสามารถ search ราคาดูตอนนี้ได้เลยลูกค้าจ๋าราคาแชมเปี้ยนนะคะแล้วก็สามารถตั้งราคามือสองได้เลยค่ะแล้วก็มีอีกหลายแบรนด์นะลูกค้าจ๋าแต่เราอาจจะไม่ได้ให้ลูกค้าดูลูกค้าต้องไปคัดแยกอีกทีหนึ่งส่วนใหญ่จะมีป้ายแทบทุกตัวมีแบรนด์แทบทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่น่าจะเป็นแบรนด์บ้านเขานะคะ
อ่า ใช่ ใช่แล้วค่ะอย่างเช่นแบรนด์นี้อาจจะอ่านว่าพาทาโกเนียนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่รู้จักแบรนด์ลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจะอาจจะเอาไปแบบขายตามตลาดนัดตามอ อนไลน์เป็นเพจก็ได้หรือว่าลูกค้าท่านใดที่จะเป็นแบบเปิดประมูลก็ได้นะคะ ลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
สามารถแบบตั้งราคาต้นเริ่มประมูลที่เท่าไหร่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะไลฟ์สดเนาะได้หมดเลยอ๋อ Nautica เราก็มา
The North Face ค่ะลูกค้าจ๋า The North Face ใช่
อะไรนะจ๊ะ The North Face เหมือนเลยคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ
คล้ายๆเลย
Nautica จ้า ปาดแบรนด์ The North Face Columbia Champion Nautica แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์บ้านเขานะคะ
คุ้มเลย
ใครที่อยู่สายนี้อาจจะรู้จักเนาะ
ถูกต้องค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่เล่นแบบเป็นสายนี้โดยเฉพาะถือว่ารู้จักกันอยู่ดีอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานประเภทนี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถจับไปทำราคาขายได้เลยชอบกระสอบรีวิวลูกค้าจ๋าสามารถ CF กระสอบรีวิวได้เลยนะคะหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองไปเปิดเองตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องขนส่งของเราอาจจะกระจายช่วงนี้อาจจะกระจายให้ช้าลงหน่อยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าติดวันหยุดยาววันแม่ของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าทางบริษัทเราไม่หยุดนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นทางขนส่งที่เขาหยุดเนาะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะสามารถเข้ามาทุกวันได้เลยค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋ามีพักเที่ยง1ชั่วโมงนอกนั้นเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาดูก่อนได้ค่ะลูกค้าจ๋าเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ถูกต้อง
The North Face ตัวที่3อีกแล้ว
คุ้มแล
เอาจริงๆคุ้มแล้ว
้ว กระสอบนี้คุ้มเลยลูกค้าจ๋า
คุ้มแล้ว ราคาเท่าไหร่นะกระสอบนี้
5,500 บาทต้นทุน55
ต้นทุน
บาทค่ะ
คุ้มแล้วค่ะลูกค้าจ๋า The North Face ค่ะเอาไปจับสักตัวละ1,500ลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่อันนี้น้ำแจ้งคร่าวๆนะแจ้งคร่าวๆทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวลูกค้าต้องไปดูราคาอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานของแวนนะคะลูกค้าจ๋า
ปาดเวียนก็มา
ใช่ค่ะเป็นงานของแวนนะคะไซส์
ปา ด
L ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เป็นโทนแบบ2สีนะคะลูกค้าจ๋าเลนสีแบบนี้นะสวยๆเลยนะคะ
ปาด Reebok ค่ะแพ้ค่ะ Reebok จ้าลูกค้าจ๋า Reebok The North Face ค่ะมา 2-3 ตัวมี Columbia มีแชมเปี้ยนมี Reebok มี Nautica นะคะมีอะไรอีกนะมีแวนปาดลูกค้าค่ะคุ้มแล้วนะเอาจริงแบรนด์ที่ไล่มาเมื่อกี้
มี
5,000 คุ้มแล้วนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มแล้วนะคะ
คุ้มเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์หลักๆก็มาแบบประมาณ 4-5 ตัวแล้วลูกค้าจ๋าถือว่าคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่รับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้หรือว่ารับชมย้อนหลังนะคะลูกค้าจ๋าสามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะว่ากระสอบรีวิวนี้ขายแล้วหรือยังนะคะถ้าชอบกระสอบนี้ลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้ทุกตัวเลยนะหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้มีจัดส่งนะคะลูกค้าจ๋าบัคเรามีบริการจัดส่งทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยเลยนะคะลูกค้าจ๋าแม้แต่เพื่อนบ้านเราก็ส่งได้นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันคร่าวๆค่ะแพร
ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวสรุปรายการให้ดูนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานหมวดนี้เป็นงานแจ็คเก็ตเมาน์เทนค่ะเป็นงาน Japan ล็อต IT นะคะลูกค้าจ๋า USA ล็อต IT ค่ะราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลกรัมค่ะจำนวนตัวประมาณการคร่าวๆอยู่ที่
อุ้ยสวย
80-100 ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวนะคะ อยู่ประมาณ 55 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ ก็จะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ IG หรือเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ